เสื้อเกราะเสื้อเกราะสี่ร้อยองค์ ริมแสน
หนึ่งในร้อยตัว
บ้านมีดีดอกเป็นล้าน
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอุบลใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นงานประกวดครั้งแรกของปีใช่ไหมพี่
เคยประกวดมาในครั้งที่สามแต่ว่าครั้งนี้เป็นการผ่านสมาคมครั้งแรกของวัดอุบลครับ
แล้วที่ในงานเนี่ยมีกี่วัน
แข่งจรก็มีตั้งแต่วันศุกร์
อ๋อวันศุกร์
แล้วก็วันเสาร์
แล้วก็อาทิตย์
แล้วก็มีวันอาทิตย์
วันอาทิตย์แล้ววันเนี้ย
ส่งพระเข้าประกวด
ช่วงเที่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่ง
ก็เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เช้าไปยันบ่ายสองโมง
เก้าโมงใช่
เป็นไงบ้างพี่
ถือว่าโอเคครับ
คนเยอะใช่ไหมพี่
เยี่ยม
เยอะตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
เยี่ยม
ตั้งแต่วันศุกร์
อ๋อเยอะตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
เพราะว่าเราทำให้มันถูกทำให้มันชัดเจนไงเราผ่านสมาคมเพราะว่าได้การตอบรับจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่โดยพี่สถิต ราชบุรี
ถ้าเราทำถูกต้องอะไรเงี้ยมันก็มีคนพร้อมที่จะสนับสนุน support เราอยู่แล้ว
อันนี้เป็นครั้งแรกของในรอบสิบปีที่ทางสมาคม
ใช่ ใช่ครับ
สนับสนุนมา
ใช่ครับ
ปกติก็มีอยู่แล้ว
ปกติทั่วไปก็
จัดกันเองไม่ได้ผ่านสมาคม
จัดกันเอง ใช่
งานก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะคนเนี่ย
ยิ่งใหญ่
ประมาณ
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
ห้าเออใช่เป็นเป็นหมื่นเลยนะ
เมื่อวานเยอะมากครับ
ใช่วันเมื่อวานเยอะมากแต่วันนี้อาจจะบางนิดนึงแต่ว่า
เพราะว่า เขามาช้าวันนี้เขามาสาย
อืม
ก็คนส่งพระส่วนมากก็จะมากันตอนสายๆอันนี้
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างในว่ามีแผงจรแล้วก็มีพระอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดู
เรามาที่โต๊ะราชบุรีครับที่โป่งราชบุรีวันนี้พาเยอะไหมพี่ เยอะนะ ของท้องถิ่นต้องมีนะพี่นะ
ใช่ครับพระหายากเยอะนะ
โอ้ เยอะนะสามสิบห้ารายการ ยังยึดมั่นเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเราเราไล่ไปดูโต๊ะอื่นกันต่อขอบคุณพี่โป่งมากๆครับ อ่าราชบุรีนะครับ ราชบุรีชุดที่สองนะครับสวัสดีพี่บอยครับสวัสดีพี่ยาครับราชบุรีชุดที่สองพาเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับวันนี้มีพระครูมูลหนองปลาหมอเนื้อทองคำกับเนื้อนาคมาส่งนะครับ
เยอะนะ โอ้ยไม่เคยเห็นเลย
ในรอบสิบปีครับมาส่งของกำนันที่หนองปลาหมอ
สุดยอด แสดงว่าสวยมากนี่โต๊ะราชบุรีชุดที่สองนะครับขอบคุณมากครับพี่พี่ยาขอบคุณครับพี่บอยมาชุดที่สามครับนะชุดที่สามอุ้ยโตนี่โตบารมี เอ่อโตบารมีมาทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
เอามามาช่วยงานครับช่วยงาน
อยู่โต๊ะไหนครับ
อยู่เนี่ยครับเนี่ยครับ โต๊ะหนึ่งกับโต๊ะห้าเลยครับ
โอ้นะช่วยห้าโต๊ะเลยนะชุดที่สามเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
เยอะแค่ไหน
สิบกว่าองค์ยี่สิบกว่าองค์แล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปดูไปดูโต๊ะต่อไป โต๊ะพ่อพินครับวัดอุบลวรรณารามอ่าพระเยอะไหมพี่โต๊ะพ่อพินครับวันนี้
ก็ตอนนี้มีอยู่สามรายการแล้วครับ
เดี๋ยวมาช่วยครับอ่านี่ก็โต๊ะพ่อพินนะอันนี้ก็โต๊ะผมจะเป็นในทั้งสมาคมนะศูนย์ราชการพื้นที่สวัสดีครับโอ้ยคนดังฮะนี่ฮะโอ้โหนะฮะน้องขวัญชัยนะ ก็อยู่ปากท่อที่หนึ่งพาเยอะไหมครับวันนี้พาเยอะไหม
ก็เรื่อยๆครับพี่ก็พอมีอยู่ครับ
โอเคน้องขวัญชัยนะเรามากันที่พระเครื่องกาญจนบุรีนะครับโดยประธานพีทเมืองกาญ อ่ะมาเยอะไหมครับประธานวันนี้
ก็ก็พอสมควรครับ
มาทำหน้าที่นะประธานคิดเมืองการนะครับมาเยอะเหมือนกันมีกี่โต๊ะครับเมืองการมีกี่โต๊ะ
โต๊ะเดียวครับ
โต๊ะเดียวนะยอดนิยมนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
นี่ พี่น็อตช่องพี่มันไม่มีหน้าผมมาตั้งหลายรอบแล้ว
เออมันต้องมีดิมีมึงก็ถือไปอย่างงี้
มามาเลยกี่โมง
มาเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้าเนี่ย
เจ็ดโมงเช้า
แล้วทำไมผมมาที่เอ็ดโมงอะพี่
ธุระอะไรมาหรือเปล่า
มีพิรุษนะ
ได้ของอะไรบ้างวันนี้
นะ ไม่ได้ส่งแต่เดี๋ยวเราต้องไปตัดสินกันไงเราต้องไปตัดสินพระกัน
ก็คือว่าในงานนี้เมื่อกี้ที่ผมไปถามพี่เขามาก็คือว่าทางสมาคมอ่ะ จัดให้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่แล้ว
ในรอบหลายๆปีนะของสมาคมนะ
อ่าแล้วบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดราชบุรีของปีนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ขายยังไงอะพระน่าซื้อนะแต่มันแพงอาจารย์ เนี่ย เจ็ดนัดยิงไม่เข้านะเนี่ยกลางตลาดบ้านโป่งเนี่ยไข่เจดีเนี่ย แต่ราคานะมันแรงจังเลยไปไม่ไหวอาจารย์เนี่ยอาจารย์ยกเลย วัดเอี่ยมเท่าไหร่อาจารย์
นี่เราเจอพระบ้านเรานี่ว่า
เราอยู่ราชบุรีเราต้องเจอดิ จงอางเนี่ยจงอางเนี่ยจงอางตึก ยกไปเลยอาจารย์อย่ามาเกลี่ยโอ้ยไม่ขาดหรอกอ่ะเอานี่ก่อนแล้วกัน เลขบัญชีครับ
อย่าเกินศูนย์มานะไม่คืนนะ
อันนี้เขาขายได้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ ไม่ได้ดิชิมาโน่
เนี่ยนะ
เออขายได้หมดแหละ
ตอนแรกผมนึกว่าอยู่แค่แค่มีแค่ในจักรยานที่ไหนได้
ไอชิมาโน่
เนี่ยชิมาโน่
เออชิมาโน่ขายได้หมดทุกอย่างของเก่าของมือสองยกเว้นเมียเมียขายไม่ได้ อันนี้ก็นะจองไว้เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนติดเมาดูไม่รู้เรื่องเลยบอกน้าปูนะฮะน้าปูแม่กองที่คนเยอะอยู่น้าปูแม่กองก็ก็มาดูว่าดูกลางวันว่ากลางเมื่อคืนกับวันนี้เราดูเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเผื่อว่ามีมงมีมูลก็ต้องซื้อน้าปูไงเท่าไหร่พี่ปู
เอา
มันเป็นที่ไหนได้
มันเล่นอยู่สองที่ไม่พ่อขามก็พ่ออะไรพ่อทางปทุม
ราคาเท่าไหร่
เบาๆเขาขายยี่สิบฝ่ายี่สิบได้ได้เดิมมันสวย
อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี้ยมันมีพิมพ์ไหมอะมันมี
มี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 
ไม่องค์เดียวกันก็เก๊อะ
เก๊นะ
เหมือนเกินถ้ามันเหมือนกันมาถอดถอดเรซิน
แต่ก่อนนะนี่ก็ได้มาองค์นะก็เท่าไซส์เดียวกันเลย
เอานี่แล้วกันนะปู
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ปูบัวนะฮะ อันนี้ก็ หกกว่าสองสี่หกกว่าก็ร้อยกว่าปีนะ
ร้อยกว่าร้อยกว่า
ร้อยร้อยประมาณร้อยปี
ยุคเดียวพวกพ่ออยู่พวกอะไร
ปูยูปูสุกนะปูสุกปากคลองมะขามเน่าก็ใกล้ๆยุคไล่ๆกันนะเป็นเกจิสายเหนียวอีก
ใช่
เป็นเนื้อใบลานนะ
ใช่ถ้าเป็นเนื้ออื่นนะถ้าเป็นเนื้ออื่นน่าจะเละไปแล้วล่ะ
ถ้าเป็นเนื้ออื่นน่าน่าจะแบบน่าหลายหลายหมื่นนะ
โอเคสุภกิจ รู้เรื่องของครับ
องค์เดียวกันเหรอวะนี่มันองค์เดียวกันนะ
อะไรพี่อย่าบอกนะว่าพระที่พี่ปิดมาเมื่อเช้าไม่ใช่ใช่ไหม
ซื้อมานานแล้ว
อ๋อองค์นี้ซื้อมานานแล้ว
ซื้อในสนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าอันเนี้ย
นานแค่ไหนดูนานแค่ไหนพระองค์นี้นะลงขายเมื่อปีสองห้าหกหก
อ๋อ ดูหน้าไม่เท่าไหร่ต้องดูหลังเห็นปะ
หลุมเดียวกัน
เหมือนกันเลยอันอันนี้ตำหนิตรงนี้นะแล้วดูองค์นี้
เนี่ยหลุมเล็กหลุมเล็กก็ที่เดียวกันปาดปาดเดียวกันปาด ขึ้นไปข้างบนปาดเดียวกันทั้งหมด
เราได้พระที่พี่แบบเคยซื้อขายมาในเว็บ
ใช่
ใช่ไหม
พระองค์นี้สองปีจากในเว็บมาอยู่ที่เดียวกัน
อ่า ก็คือว่าพ่อบัววัดพวงเนี่ยก็คือว่า ลงขายในเว็บเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มาเปลี่ยนมือที่พี่น็อตดูไบในปี
อ่า ใช่
สองพัน
ห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นพระเกจิยุคต้น
ใช่เป็นพระร่วมยุคอ่าร่วมยุคปู่สุข
อ่าทันปู่ปู่สุข อ่าปู่สุขก็ถือว่าเก่ง
เก่งเก่งมาก
เก่งท่านนึงเลยนะ
ใช่ใช่อ่าได้มาแล้ว
ได้มาแล้วครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อตรงเป๊ะเลย
อ่า เชื่อเถอะเชื่อเถอะ
อ่ะก็เห็นพี่เขาลงขายก็เลย search ดูเฮ้ย
องค์เดียวกัน
มาลงเดียวกันเลยเป๊ะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ไม่เกนะแท้นะดูไงก็แท้นะ
นะฮะอยู่กับป๋ายุทธภูเก็ตนะครับโฆษกของ
อ่าสวัสดีครับ
สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย เพราะว่าทำไมงานประกวดต้องมีป๋า
<laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทุกงานทุกงานทำไมต้องมีป๋า
เพราะว่าทุกงานที่
อ่าทำไมทุกงาน
เป็นงานของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเราถือว่าเป็นคนของสมาคม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่ผมยุทธภูเก็ตต้องไปดูแลบรรดาพี่ๆน้องๆนะครับไม่รู้ว่าด้วยเพราะสาเหตุอะไรทางด้านท่านผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นป่าพยับคำพันธ์ก็ดีท่านนายกสมาคมหรือว่าจะเป็นป่าต้อยเมืองนนท์ก็ดี
ครับ ครับ
นะท่านพยายามเน้นย้ำอยู่ตลอดว่ามีกิจกรรมที่ผ่านสมาคมเรานี้
ครับ
ยังไงยังไงยุทธช่วยไปเป็นกระบอกเสียงทีไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็แล้วแต่ผมเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าได้พรสวรรค์หรือว่าพรแสวงอะไรเป็นคนที่ จำบุคลากรแม่น
อ่าแม่นแม่นแม่น
ครับ
สองร้อยกว่าท่านมีผมในนั้นป๋าจำได้หมดไหม
<laughs> เกือบหมดนะ
เอาว่าสองร้อยกว่าท่านป๋ายุทธจำหมด
เขาบอกว่าถ้างานไหน
คณะกรรมการโต๊ะที่สิบเจ็ดนะครับขอความกรุณารับพระด้วยนะครับ
ไม่ได้ยินเสียง ป่ายุทธเนี่ย มันเหมือนก็จะไม่ใช่งานของสมาคม
คณะกรรมการโต๊ะที่ที่สิบเจ็ด
ใช่ไหมฮะนี่ก็คือที่มาของ ทุกๆงาน
ครับโฆษกเสียงทอง
ที่เรา แล้วก็ขอบคุณน้องรักดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดนี่ต้องคนนี้เลย
ครับ ครับ
น๊อตดูไบนะครับเจ้าของสโลแกนซื้อทะลุซอยนะแล้วก็ YouTube พระลึกลับกินตับทั่วไทย
ครับ
ต้องน๊อตดูไบเท่านั้น
ครับขอบคุณครับป๋าขอบคุณมากครับป๋า
นะ ครับขอบคุณครับ
ครับ จะพามาผมเจอคุณลุงบ่อยมากนะคุณลุงนี่ศรัทธาพระจริงอ่ะคุณลุงชื่ออะไรครับ
สมชัยเหลืองอ่อน
อยู่ที่ไหนคุณลุง
อยู่บ้านแพ้ว
แล้วนี่ที่แขวนเนี่ยคุณลุงโอ้โหเนี่ย
หลวงพ่อโตใช่
พ่อโตหลักสี่ ศรัทธามาก
ศรัทธามาก
ประสบการณ์ยังไงคุณลุง
โดนสิบล้อปาดหน้าลงคลองจน
สิบล้อชน
องค์ประสบการณ์อยู่นี่
องค์นี้เลย
องค์ประสบการณ์
องค์นี้เลยคนไม่เป็นไรเลย
แขน แขนหักตามหลังไปสามเดือน
แขวนองค์เดียว
ใช่
ตั้งแต่นั้นมาศรัทธาพ่อโตมาตลอดเลย
ใช่
อ่ะคุณลุงขอโทษนะฮะนี่ นี่ นี่เสื้อเกราะเสื้อเกราะ เท่าไหร่คุณลุงค่าเอาค่าเลี่ยมพอ
ค่าเรียบองค์ละร้อยประมาณสี่ร้อยองค์
สี่ร้อยองค์ สี่ร้อยค่าเลี่ยมสี่หมื่นค่าพระคุณลุง
สมัยปีสี่แปดองค์ละห้าสิบบาท
อ๋อมันมีทั้งเนื้อเงินด้วยนะ
ใช่
มันมีเนื้อเงิน
ใช่
โอ้ยนี่เราได้เจอคนศรัทธาของจริง
นี่จับตรงนี้
โอ้โห
เฮ้ยมีข้างในด้วยป่ะ
มีมีจริงยิงชั้นหนึ่งมาติดชั้นสองได้ไม่ธรรมดานี่พระโตหลักสี่ นี่เขาธรรมมูลพระโตหลักสี่โอ้โหดีใจมากเลยเสื้อเกราะตัวเนี้ยต้องมีริมแสน ต้องมีริมแสน
กว่า
กว่าไหม
องค์ละห้าร้อยคิดเอาไป
มีเงินด้วยนะมีเนื้อเงินด้วยแสนนะแสนกว่านะ
เอาองค์ละห้าร้อยก็สามร้อยองค์ก็เท่าไหร่แล้ว
แสนห้าค่าเลี่ยมอีกสี่หมื่นสองแสนแสนเก้าขอบคุณคุณลุงมากๆเลยครับวันนี้ วันนี้ก็ได้มาคุยกับกรรมการโต๊ะหลวงปู่หนูซึ่งเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะแล้วก็เป็นกรรมการโต๊ะปู่หนูกันทั้งนั้นเลยนะครับพี่ผมก็ไปเล่นหน้าลายออกไปกว้างๆขึ้นไปเล่นทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้เราบ้านเกิดเราก็เข้ามา เข้ามาเพื่อที่จะคุยเรื่องเกี่ยวกับปู่หนูเออช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็กระแสพระหลวงปู่หนูก็เรื่อยๆนะครับยังมีการจับจ่ายแบบว่าเช่าบูชากันเรื่อยๆ
ขายได้ตลอด
ใช่ใช่แต่ว่าราคาก็ตามเศรษฐกิจแต่ถ้าสวยๆก็ยัง
ยังแพงอยู่นะยังแพงอยู่นะยังหลักหลายหลายหมื่นแสนอยู่
ใช่
แล้ววันนี้พี่มีคนมาส่งเยอะไหม
ก็พอได้ครับประมาณ สามสิบสี่สิบ รายการ
ถือว่าโอเคประคองโต๊ะได้นะ
ใช่ใช่ใช่ยังพอดูได้ครับ
หวังว่าแนวโน้มอนาคตวันข้างหน้าผมว่าต้องขึ้นนะเพราะช่วงนี้คือจุดที่ลงที่สุดแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมวันนี้ใครมีตังค์ช้อนช้อนนะปู่หนูนะผมบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยววันหน้าขึ้นแล้วจะเสียใจแต่ถ้าคุณมีสวยๆยังแพงเท่าเดิมถูกไหมโอเควันนี้ก็นะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับไปโต๊ะอื่นตอนนี้ก็มาถึงจุดนะฮะโต๊ะหลวงพ่อแย้มวัดสามงามซึ่งเพื่อนผมนะเป็นกรรมการโต๊ะนี้บอยบ้านไร่ เฮ้ยบ้านไร่มันอยู่โคราช
เฮ้ยโคราชไม่ใช่อันนี้บ้านไร่ตัวเมืองราชบุรี
บ้านบ้านไร่ตัวเมืองราชบุรีก็มาดูนะฮะก็จะมีในส่วนด้านต่างๆทำไมคนส่งเยอะจังเลยเนี่ย
ก็ตอนนี้เป็นกำลังเป็นที่นิยมรองจากหลวงพ่อเต๋ใช่ไหมพ่อเต๋ก็รุ่นรุ่นแสนขึ้นไปประมาณนี้นะแต่ว่าพอพอจากพ่อเต๋เสร็จมันก็จะเป็นหลวงปู่แย้ม
ปู่แย้ม
พอปู่แย้มเสร็จปุ๊บ ต่างชาตินายทุนจีนต่างๆกำลังเป็นที่นิยมของท้องตลาดอย่างมากคือกุมารทองในแต่ละรุ่นที่สร้างมาเนี่ยไม่พอกับความต้องการของตลาดมันก็เลยแพร่ไหลออกมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้คือว่าหนึ่งของที่เก็บเก็บกันใช่ไหมกับของที่เราหาหาสมบูรณ์ได้ยากก็เลยเออมีโต๊ะหลวงปู่แย้มขึ้นมาอีกโต๊ะหนึ่งเพื่อว่าจะได้อนุรักษ์หาของอ่าผู้รู้สึกลูกหาจะได้ใช้กัน
แพงอะไรอย่างงี้
แพงหนึ่งในร้อยตัว
อันนี้ปั้นเองกับมือ
มือได้ก็รวยเลย <laughs> รวยเลย
เท่าไหร่เนี่ย
ก็เล่นกันอยู่ก็วัดอยู่ประมาณหกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่น
วัดองค์เจ็ดหมื่น
แล้วนั่นนั่งเป็นคู่พี่กับน้องเงี้ย
คู่อย่างนี้ทั้งมันนั่งเดียวจะแพงกว่าขี่เสือตอนนี้
อัน กี่เสือกี่เสือ
กำลังต้องการของต่างชาติ
แพงไหม
แพง
เท่าไหร่
ตัวอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
สามสี่หมื่น
แล้วแล้ว
อันนี้เป็นพัดยศ พยศพยศพวกนี้พวกนี้ก็อยู่ประมาณพันปลายๆถึงหมื่นต้น
แพงไหม เฮ้ยอย่างนี้เราเราเหมาได้ตามบ้านเราทักหาบอยได้เลย
ๆได้เลยรับเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูให้เราหน่อยอะไรอย่างนี้ได้โอเคโอเคจบนะ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย จบจบอย่างนี้อย่าคิดว่าถูก
โอเค เท่าไหร่
แสนนิดนิดใครมีอย่างนี้ทักหาผมได้เลย
โอ้ย นี่พอแย้มนะโอ้โหสุดยอดเลย
พอแย้ม ทักหาบอยได้เลยมีอย่างนี้ทักหาบอยได้เลยให้บริการถึงบ้านเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดเปลี่ยนกุมารทองเป็นเงินสดนึกถึงบอยบ้านไร่เลย
อ่า อ่า โอเคขอบคุณนี้ขอบคุณจันบอยมากโอเคครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ครับทำไมว่างจังพี่นี
พอยังไม่ได้ว่างหรอกพี่
เหรอเห็น
พี่มาจังหวะว่างพอดี
เหรอเห็นไม่ไม่ทำอะไรกันเลย
ทำนะพี่
พาเยอะไหมพาเยอะไหม
ก็พอมีมั่งครับ
นี่เพชรบุรียอดนิยมหรือว่าพระแดงสองโต๊ะเลย
สองโต๊ะเลยครับ
รับคนเดียวสองโต๊ะเลยโคตรเก่งเลยเดี๋ยวงานหน้าผมบอกประธานให้จัดรับห้าโต๊ะคนเดียวจะบ้าหรือไงยมกับพระแดงเขาไม่ได้อิดใช่ไหมพี่นี
ครับผม ครับผม ครับ
โอเคนะครับครับวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมากนะครับก็บ้านมีดี ที่สว่านเจาะแขนน่ะ เลือดไม่มีสักหยดหนึ่งหนังถลอกหมุนเฉยๆใช่ไหมพี่แล้ววันนี้เราจะดูวัตถุมงคลว่าบ้านมีดีไม่ได้ถูกอ่ะเรามาดูรูปกันพี่รูปนี่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับ สวยๆเริ่มต้นที่สองแสนห้าขึ้นครับ
สองแสนห้า แล้วในใบที่สวยที่สุดจานเต็มๆใบเท่าไหร่พี่
ล่าสุดมีคนจบไปหกแสน
หกแสน รูปพอเที่ยงหกแสน
ใช่ครับ หลังลายมือพ่อเที่ยงเลย
อ่าหกแสนนะครับ
ตะกรุดทองคำถ้าเป็นลายมือพ่อป่องอะครับนี่ก็ดอกประมาณห้าแสนกว่าบาท
ครับ ห้าแสน
แต่ถ้าเป็นทองคำลายมือปู่เลยดอกเป็นล้านครับ
ดอกเป็นล้าน
มีคนกล้าจ่ายแต่หาไม่ได้
เดี๋ยวว่างๆน้องไปขอไปฝากตัวเป็น
อ๋อยินดี
น้องน้องบ้านมีดีด้วยนะพี่นะ
ครับ ยินดีเลยครับ
โอ้ยวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันงานหน้าพี่มีเดี๋ยวมีงานหน้าที่ไหนบอกบอกน้องด้วย
ครับผม ได้ครับผมยินดีนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่เบิ้ล
สวัสดีครับสวัสดี
เรามาโต๊ะสุดท้ายเลยนะครับกับประธานจังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้เป็นไงบ้างพี่เบิ้ล
ก็
ของเยอะไหมเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แต่เมื่อวานนี่คนแน่นเลยนะ
เมื่อวานคนนะ
คนแน่นเลย อ๋อสมุทรสงครามมีอะไรบ้างพี่
พอแก้วพอคงพอบาย
แล้วก็เหรียญลึกๆเก่าๆของสมุทรสงครามปูใจอ่า
ปูใจ อ่าเยอะเหรียญลึกๆกันนะ
เยอะใช่ไหมพี่โอเคนะเดี๋ยวเราไปตามดูบรรยากาศภายในแล้วกันขอบคุณพี่เบิ้ลมากๆครับครับ
ขอบใจมากน้อง
ครับเป้แม่กอง อยู่โต๊ะไหนเป้เพื่อนผม
ต่อยอดนิยมสมุทรสงครามเพื่อน
โอ้โหเป้อ่าโต๊ะสิบหกนะเผื่อใครชอบพระจังหวัดสมุทรสงคราม
ตอนสิบหก มาได้เลยครับ
ทักหาเป้แม่กองได้มั่นใจได้การันตีให้
ได้
โอเคขอบคุณมากครับเป้ครับ
ได้ ได้เลย
วันนี้มันเป็นเป็นงานครั้งแรกของราชบุรี
ใช่ในรอบหลายๆปีที่เป็นงานที่ทางสมาคมจัดขึ้น
อ่าใช่
ประมาณนั้น
วันนี้ก็พอได้ของนิดหน่อยใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวตามดูในไลฟ์สดนะครับทุกวันนะฮะไลฟ์ทุกสดทุกวันนะครับแล้วเราก็ stream ลง YouTube ด้วยอ่าทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมง
นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสี่ทุ่มเป็นต้นไป
เริ่มที่เท่าไหร่
ศูนย์บาททุกรายการรับประกันวันนี้ก็ ต้องลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วกัน
ใช่
นะฝากกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปต่อ
เพราะส่วนมากอะช่วงนี้เราจะออกแต่งานประกวดก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อพระตามบ้านอ่า
ใช่ ตามบ้านไปไปไปเหมือนกันนะ
อ่าไปแต่ว่ามันมันน้อยก็คือแบบพัดไปพัดขอพัดเขาไปก่อน
ไป มันน้อย ใช่งานประกวดเยอะไงงานประกวดเยอะ
อ่าใช่ขอพัดเขาไปก่อนแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวจะลองทำคลิปวิดีโอ
ไปซื้อตามบ้าน
ซื้อตามซื้อตามบ้านไม่เท่าไหร่พี่เราอ่ะจะไปตะลุยแผงจรที่อยู่ตรงข้างถนนกัน
เออ
ดูว่ามีพระอะไรเด็ดๆพระอะไรหลุดๆบ้างเพราะว่าชื่อช่องก็รู้อยู่แล้วว่าพระกินลับ
เออ เออ ใช่
กินตับทั่วไทย
ธรรมดาโลกไม่จำ
อ่าธรรมดาลงมาจำเดี๋ยวเราไปดูว่าเราหรือว่าเขาที่จะโดน
เออ
ใช่ไหมพี่โอเควันนี้เดี๋ยวขออนุญาต
โอเค ลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ